G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อิงก็มากับการ์ดจออีกการใช้งานหนึ่งนะครับ หรือว่าการ์ดจอ พี จี เอส Professional Graphic Solution นะครับ Professional Graphic Solution นี้ก็จากทาง AMD FirePro นะครับ มีหลายซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์พันซึ่งออกแบบมาสำหรับการ render นะครับ ตัวนี้จะเป็นจากทาง Sapphire AMD FirePro ดับเบิลยู หกร้อย นะครับ ซึ่ง AMD FirePro ดับเบิลยู หกร้อย นี้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานแบบ Multi Display โดยเฉพาะนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวอิงพาไปดู เข้ามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องจะมีโลโก้ Sapphire ทางด้านบนนะครับ โดยที่ธีมของกล่องหลักๆ แล้วจะเป็นตามจุดประสงค์ของตัวการ์ดนี้เลยนะครับ หรือว่าการต่อจอได้ทั้งหมด หก จอนั่นเองนะครับ หก จอไม่พอนะครับ หก จอนี้ได้จอละ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันสามร้อยสี่ นะครับ ต่อ หนึ่ง จอนะครับ หมายความว่าจอหนึ่งเนี้ยจะรองรับ resolution โฟร์ เค คูณ ทู เค นะครับ ซึ่งเป็น resolution ที่ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่มีตอนนี้นะครับ ทางด้านหลัง ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีของการ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดตัวนี้จะเป็นสถาปัตยกรรม จี ซี เอ็น นะครับ Graphic Core Next Architecture ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะครับ ใช้เทคโนโลยี AMD Eyefinity สองจุดศูนย์ นะครับ ผ่านพอร์ต Display Port ข้างหลังนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูดีกว่า เปิดกล่องนะครับ กล่องก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดแบบ พี จี เอส นะครับ หรือว่าการ์ดทำงาน เริ่มที่อันนี้ Quick Installation Guide หรือว่าคู่มือการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ก็ทุกอย่างก็พิมพ์มาดีนะครับ สมกับความเป็น Professional Graphic Solution นะฮะ อันนี้จะเป็น ก็แผ่นพับของ Sapphire นะครับ บอกว่าการใช้งานและ Output Support ของการ์ดแต่ละตัวเขานั้นมียังไงบ้าง อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู หกร้อย เราอยู่ที่ Solution หก Monitor นะครับสำหรับการใช้งาน หก จอมีรองรับทั้งหมดนี้นะครับ หลักๆก็คือ ดับเบิลยู หกร้อย วี เก้าพันแปด และ ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ จากทาง FirePro ต่อมาเรามาดูอันนี้คือ ซี ดี Bundle นะครับ มีพวก driver ต่างๆนะครับ อยู่ในนี้ ซึ่ง driver ก็จะเป็นคนละตัวกับของทางเอ่อ Radeon นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูตัวการ์ดกัน ตัวการ์ด FirePro Graphics ดับเบิลยู หกร้อย นี้นะครับ จะเป็นจากทาง Sapphire แต่ว่าหน้าตาก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็น Sapphire นะครับ บ่งบอกถึงความเป็น reference ของทาง AMD FirePro นั่นเองนะครับ Sink ก็จะเป็น Sink Reference ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ หลายๆคนคิดว่าการ์ดที่เราต่อ Display หก จอ หรือว่าไว้โชว์ตามห้างเปิดทั้งวันทั้งคืน การใช้งานแบบ Serious Serious นั้นจะมีความร้อนเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ มีแน่นอนครับ แต่ว่าในเมื่อการ์ดเราไม่ได้เน้นการ render นะครับ แต่ว่าเน้น bandwidth ของจอทั้ง หก จอนะครับ ตัวนี้ Sink ที่มีพัดลมขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตรก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ว่าจะเพียงพอไม่เพียงพอยังไง เดี๋ยวผม test อุณหภูมิในช่วง full load ให้ดูด้วยนะฮะ ในส่วนอื่นของตัวการ์ดนะครับก็จะออกแบบมาเน้นความเรียกว่ายังไงดี ดูแล้วก็รู้นะครับ เป็นการ์ดเวอร์ชันที่ค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีเทคโนโลยี AMD Zero Core Technology ด้วยนะครับ ซึ่งตามสเปคแล้วอัตราการบริโภคพลังงานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ เม็ดแรมจากทาง เอส เค Hynix มาดูทางด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับจะมี Mini Display Port นะครับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอร์ตนะครับรองรับการใช้งานแบบ หก จอ ขอย้ำอีกทีว่าต่อ หนึ่ง พอร์ต หนึ่ง จอนั้น Resolution รองรับสูงสุดที่ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันสามร้อยสี่ หรือว่า โฟร์ เค คูณ ทู เค นะครับ แต่ละอันก็ทั้งหมดนี้รองรับ Enable Multi-Stream Audio Capabilities ด้วยนะครับ หรือว่าต่อเสียงออกได้เช่นกันที่ Resolution อย่างเมื่อกี้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องใช้ผ่าน Mini Display Port หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะครับ จอต้องรองรับด้วยเช่นกันนะฮะ เพราะว่าเราต่อ หก จอนี้ก็แน่นอนครับ ต้องมีปัญหาขอบจอหรือว่าอะไรต่างๆ อาจจะมีการทับกันบ้างหรือว่าต่อไม่สวยบ้างนะครับ แต่แน่นอนครับ ในเมื่อเป็นการ์ดที่ออกแบบมาสำหรับอย่างนี้ต้องมีเทคโนโลยี Edge Overlap และ Edge Correction นะครับ ก็คือการปรับภาพบริเวณขอบจอให้สมส่วนและสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองฮะ ตั้งเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของ GPU Z ของการ์ดตัวนี้นะครับ AMD FirePro ดับเบิลยู หกร้อย นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมจาก Cavalry นะครับเอ่อ ยี่สิบแปด นาโนเมตร sub vendor จากทาง เอ ที ไอ นะครับ เพราะเป็นการ์ด reference ถึงแม้ว่าจะเป็นของ Sapphire ก็ตามนะฮะ แต่ว่าเฟิร์มแวร์ทุกอย่างเป็นของ reference อยู่นะครับ มี RAM GDDR ห้า จากทาง Hynix อยู่ทั้งหมด สองพันสี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ GPU clock ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ Memory clock ที่ หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการบริโภคพลังงานว่าตัวนี้จะประหยัดไฟอย่างที่เคลมมาจริงหรือเปล่า ตัวเลขการบริโภคพลังงานนะครับ จะเป็นตัวเลขการบริโภคพลังงานแบบ idle นะครับ ที่เห็นตรงนี้อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าวัตต์นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะกด full load ตัว GPU ให้ดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปที่กี่วัตต์ Full load แล้วนะครับ ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ต้นๆเท่านั้น ถือว่าเป็นการ์ดที่ประหยัดพลังงานอย่างที่เขาได้เคลมมาจริงนะฮะ ผ่านไปแล้วนะครับ การรีวิวคร่าวๆของ AMD FirePro ดับเบิลยู หกร้อย จากทาง Sapphire นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีจอ โฟร์ เค จำนวน หก จอนะครับ ก็เลย test ให้ดูไม่ได้ ในส่วนของคะแนน Benchmark แล้วก็การ render นั้นผมก็ไม่ได้ test นะครับ เพราะว่าผมถือว่าไม่ใช่จุดประสงค์ของการ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดตัวนี้ถือว่าเป็นการ์ด Multi Display ถ้าจะ test ต้องใช้จอ โฟร์ เค หก จอนะครับ ซึ่งเราไม่มีก็บอกตรงๆนะครับ อันนี้ แต่ว่าในส่วนของการบริโภคพลังงาน ซึ่งผมไป test full load ให้ดูแล้วนะครับ ทั้ง System ซึ่ง System ผมจะเป็น System ของ เอ พี ยู นะครับ ใช้ เอ แปด นะครับ หกพัน Series ตัวนี้ก็รวมๆแล้วการบริโภคพลังงานในช่วง full load ของตัวการ์ดนั้น รวมๆทั้ง System อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการ์ด Multi Display ที่ประหยัดพลังงานมากนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนราคาก็ สองหมื่น ปลายๆนะครับ ก็ต้องลองไป ชั่งน้ำหนักกันดูนะครับกับการใช้งานของการ์ดระดับ Professional Graphic Solution ต่อคุณทางบริษัท Dewas Natural ด้วยนะฮะที่ได้ส่งการ์ดตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่episode หน้า สวัสดีครับ